คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาผ่านไปเร็วมากๆ เผลอแป๊บเดียว เราก็เข้าสู่วัย สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า กันแล้ว วัยที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ความเหน็ดเหนื่อย และบทเรียนชีวิตที่มากพอจะทำให้เราเริ่มมองโลกต่างออกไป ในวัยนี้ หลายคนอาจถามตัวเองว่า ฉันใช้ชีวิตถูกทางหรือเปล่า สิ่งที่ทำมาทั้งหมดคุ้มค่าหรือยัง จริงๆ แล้ว ความสุขของฉันคืออะไร บางทีเราเคยรีบวิ่งเพื่อจะมีเงินมากขึ้น เพื่อให้ครอบครัวสบาย เพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่พอมาถึงจุดนี้ เรากลับพบว่า สิ่งที่ขาดที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เงินทอง แต่คือ เวลาและความสุขเล็กๆ เคล็ดลับความสุขในวัยนี้ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีมากแค่ไหน แต่คือการช้าลง และใส่ใจมากขึ้น ลองหลับตาและถามใจตัวเองอีกครั้งนะคะ ถ้าวันนี้ชีวิตของคุณเดินเร็วเกินไป คุณเคยให้โอกาสหัวใจได้พักบ้างหรือยัง เรื่องเล่าที่หนึ่ง ชายวัยห้าสิบปี ชายคนหนึ่งทำงานไม่หยุดตลอด ยี่สิบ ปี เพื่อสร้างบ้านหลังใหญ่ และส่งลูกเรียนดีๆ แต่เมื่อสุขภาพเริ่มทรุด เขาถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันเสียไปคืออะไร และคำตอบคือ เวลากับครอบครัวที่ไม่เคยย้อนกลับมาได้อีก เรื่องเล่าที่สอง หญิงวัยห้าสิบปี เธอตัดสินใจลาออกจากงานประจำที่เต็มไปด้วยความกดดัน แล้วหันไปทำสวนผักเล็กๆ รายได้ลดลง แต่เธอมีความสุขมากขึ้นทุกเช้า เพราะได้ยินเสียงนกร้อง และได้เห็นรอยยิ้มลูก เรื่องเล่าที่สาม คุณลุงร้านกาแฟ ลุงวัยหกสิบเปิดร้านกาแฟเล็กๆริมทาง เขาไม่ขายเพื่อรวย แต่ขายเพื่อมีเพื่อนคุยในแต่ละวัน ลูกค้าหลายคนบอกว่า กาแฟลุงอร่อย เพราะมีความสุขผสมอยู่ เรื่องเล่าที่สี่ ผู้หญิงที่หันมาเดินทุกเช้า เธอเคยใช้ชีวิตเร่งรีบ ทำงานจนไม่มีเวลาออกกำลังกาย แต่หลังจากคุณหมอเตือนเรื่องสุขภาพ เธอเลือกใช้ชีวิตช้าลง เริ่มต้นการเดินเล่นในสวน วันละ ยี่สิบ นาที สุขภาพใจและกายดีขึ้นทันตา เรื่องเล่าที่ห้า ชายวัยเกษียณที่ปลูกต้นไม้ เขาบอกว่าทุกต้นไม้สอนฉันว่า ทุกสิ่งต้องใช้เวลา และนี่ทำให้เขาเรียนรู้ว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องรีบเสมอไป เคล็ดลับความสุขวัย สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า ข้อที่ หนึ่ง ใช้ชีวิตช้าลง ไม่ใช่การหยุด แต่คือการก้าวอย่างมีความหมาย ทุกเช้าที่คุณตื่นมา ให้ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากทำให้ใจตัวเองสบายด้วยอะไร ข้อที่ สอง รวยขึ้นในแบบใหม่ รวยด้วยสุขภาพที่แข็งแรง รวยด้วยรอยยิ้ม รวยด้วยการมีเวลาให้ตัวเองและคนรัก ข้อที่ สาม สุขล้นเกิดจากการใส่ใจสิ่งเล็กๆ เช่น กาแฟแก้วเช้า เพลงเพราะๆ หรือการได้กอดคนที่รัก ข้อที่ สี่ ไม่ต้องเปรียบเทียบ ความสุขของคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และข้อที่ ห้า ให้เวลากับคนสำคัญ เงินซื้อเวลาไม่ได้ แต่เวลาซื้อความทรงจำที่ดีได้เสมอ คุณค่าของชีวิตไม่ได้วัดจากความเร็วที่เราเดิน แต่จากความสุขที่เราสัมผัสในทุกย่างก้าว วัย สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า คือวัยแห่งการเลือก ว่าจะวิ่งตามโลกหรือกลับมาหาใจตัวเอง ถ้าวันนี้คุณช้าลงนิดหนึ่ง คุณอาจจะได้ยินเสียงหัวใจดังขึ้น คุณอาจจะเห็นว่าความสุขไม่เคยไปไหนเลย มันอยู่รอบๆตัวคุณ เพียงแต่ที่ผ่านมา คุณวิ่งเร็วเกินกว่าจะมองเห็นมัน ใช้ชีวิตช้าลง เพื่อฟังเสียงหัวใจ รวยด้วยสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ เช่น สุขภาพ ความรัก ความสงบ เติมความสุขในทุกวัน ให้หัวใจเต็มเสมอ อย่าลืมนะคะ ความสุขไม่เคยอยู่ไกลเลย มันอยู่ในวิถีชีวิตเล็กๆ ที่คุณเลือกทำทุกวัน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ใช้ชีวิตในวัย สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า อย่างอบอุ่นและมีความหมาย ใช้ชีวิตช้าลง รู้จักพอ และหัวใจจะไม่เคยว่างเปล่าอีกต่อไป แล้ววันหนึ่งคุณจะพบว่า คุณรวยจริงๆ โดยไม่ต้องมีเงินมากมาย เพราะคุณมีหัวใจที่สุขล้นอยู่แล้ว ขอบคุณที่รับฟัง และฝากติดตามช่อง สุขใจวัยเก๋า เพื่อรับแรงบันดาลใจและกำลังใจดีๆ ในทุกๆวันนะคะ